เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับ วันนี้ก็มาสู่กับไลฟ์เก็ตลิหรือว่าเกมเศรษฐีนะผมวันนี้ก็ถือว่า มีจี้เข้ามาใหม่นะผมซึ่งจี้เครื่องรางประจำวันนี้ก็จะเป็น เครื่องไอเป็นตัวกับดักอ่ะเออมันเป็นตัวกับดักนะผมคือเกาะลอยฟ้ากับดักนะครับผมก็ มันเป็นจี้ที่ถือว่าสำหรับผมอ่ะคือมันเป็นจี้ยำอ่ะแล้วคือผมมองข้ามได้เลยนะผมเพราะว่ามันแบบมันให้กลางๆอ่ะก็คือเป็นจี้เกาะหลุมดำแต่เปลี่ยนจากหลุมดำเป็น สปริงแทนด้วยเช่นกันนะผมก็คือทอยเต๋า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลือกทอยหน้าหลังแล้วก็ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ติดตั้งกับดักสปริงอ่าก็ถามว่าโหดไหมอืม มันก็คือเกาะลอยฟ้าหลุมดำมาแหละเออมันคือเกาะลอยฟ้าหลุมดำตามปกติทั่วไปด้วยเช่นกันนะครับผมส่วนอีกจี้หนึ่งก็คือจะเป็นจี้อุปกรณ์เขียนแบบหุ่นไร้กานะผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสร้างในตำแหน่งที่ยืนเมื่อทอยต่อผ่านฝ่ายตรงข้าม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามหนึ่งคนให้เป็นหุ่นไร้กาอ่ะอันเนี้ยถือว่ามันมันยังโหดอยู่ อันเนี้ยถือว่ายังโหดอยู่ด้วยเช่นกันนะผมซึ่งวันเนี้ยคือจะมารีวิวสองจี้มันก็ไม่น่าใช่นะครับเพราะว่าวันนี้เราจะมารีวิวจี้อีกอีกชุดหนึ่งก็คือแสงเกียรติยศซึ่งก่อนจะรีวิวแสงเกียรติยศเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะผมว่าวัตถุดิบมีอะไรบ้างซึ่งวัตถุดิบจะมีให้หาก็คือจะมีขนมปังเนยนะผมสองชิ้นอ่าอันเนี้ยน่าจะเป็นบาเก็ตบาเก็ตสองชิ้นแล้วก็ผงแป้งขนมปังสองชิ้นเพื่อแลกเป็นร้านขนมปังสะสมร้านขนมปังห้าชิ้นเพื่อแลกเป็นเกาะลอยฟ้ากับดักหรือนะนะผมถ้าเกิดคุณอยากได้อุปกรณ์เขียนแบบหุ่นไลกาคุณต้องเติมเงินอ่า คุณต้องมาตั้งเติมเงินเปิดแพ็ครู้สึกจะตกอยู่ที่ประมาณสามสิบห้าบาทอ่าก็แพ็คหนึ่งสามสิบห้าบาทถ้าเกิดคุณโชคดีคุณเปิดได้ก็คือ ก็ยินดีด้วยด้วยเช่นกันนะครับผมถามว่าอยากรีวิวไหมก็อยากรีวิวแต่เงินไม่พอเพราะผมเอาเงินไปลงทุนกับอีกอย่างหนึ่งอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวได้ดูกันนะครับผมส่วนการกลับมาอีกครั้งก็สาธุ ให้ใช้สี่ชิ้นเพื่อแลกเป็นโล่การ์ดบัตเชิญไฟปีศาจสโนว์แองเจิลเกาะลอยฟ้าราชาที่ถูกในประเทศแล้วก็หมวกระเบิดไทเทเนียมนะครับผม ใช้แค่สี่ชิ้น นะถ้าเป็นร้านขนมปังใช้แค่สี่ชิ้นด้วยเช่นกันนะครับผมโอเคมาได้เวลาเราเปิดทีเด็ดนะครับผมซึ่งทีเด็ดประจำที่ผมจะมารีวิวก็คือแสงเกียรติยศใช่มันคือแสงเกียรติยศซึ่งแสงเกียรติยศมาใหม่ มันจะ ประกอบไปด้วยยี่สิบหกประเภทเออซึ่งแน่นอนมันถูกแบ่งเป็นสิบสามประเภทแล้ว แสงที่มาใหม่อ่ะมันจะมีอยู่ทั้งหมด อ่าถ้าให้ผมประมาณนะเกือบเจ็ดตัวแล้วเป็นแสงที่ผมรู้สึกว่านี่แหละคือแสงประจำเมตาเออมันคือแสงประจำเมตาด้วยเช่นกันนะผมก็ เราจะมารีวิวนะผมว่าแสง ทั้งหมดอ่ะอ่ะแสงที่อยู่ใน ยี่สิบหก แบบอ่ะ ผมว่ามันจะเหมาะอันไหนคือแบบเหมาะสมมากที่สุดนะครับผมนี่ผมเมกาแสงกิตยศส่วนแสงที่มาใหม่ก็คืออ่าคัมเตอร์วิตอรี่นะผมจะมี สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งบอกเลยว่าแสงเนี้ยแม่งโคตรจำเป็น จริงๆ คือมันจำเป็นมากนะผมสำหรับสาย victory อ่ะไอ้เด้อแบบสายล้มละลายมันต้องมีอันเนี้ยบอกเลยมันต้องมีเอาไว้กันเผื่อแบบพวกเล่น victory แบบเก่งๆอ่ะอ่าก็ถือว่าเป็นแสงหนึ่งที่ต้องจำเป็นอย่างมากนะครับผมส่วน แสงเมกา มันจะแบ่งมันจะมีทั้งหมดยี่สิบหกประเภทแต่ผมบอกด้วยว่ามันแบ่งได้สิบสามประเภทนะครับผมก็จะมีตั้งแต่ เตือนตักขัง victory เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เตือนบังคับไปก่อนร้าน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บังคับ skill เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันบังคับย้าย หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทอยเต๋าผ่านไปตรงข้ามพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามทำลาย เออ ก็ทำลายอาคารเลย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนหลุมดำเป็นหลุมขาว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัดนางฟ้า เจ็ดสิบห้า ออกกอแปดสิบห้า พื้นที่คูณ สี่สิบ หลุมดำ สี่สิบ double สามสิบสาม ดูดหลัง เจ็ดสิบ ป้องกันการทาสี หกสิบห้า เออ ซึ่ง สิบสาม ประเภทเนี้ย อันเนี้ยคือดีมาก อ่ายอมรับว่าดีจริงนะผม ต่อไปนะผมเตือน victory สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า บังคับก่อร่าง สี่สิบห้า บังคับป้องกัน skill บังคับย้ายหรือดักจับ สี่สิบห้า ป้องกัน skill บังคับย้าย สี่สิบ อ่า ทำลายอาคาร สามสิบ เปลี่ยนหลุมดำ หลุมขาว สามสิบ ตัดนางฟ้า หกสิบห้า ออกเกาะ เจ็ดสิบห้า เหมือนที่คูณ สามสิบ หลุมดำ สามสิบ double สามสิบ อ่า ดึงหน้าหลัง สามช่อง สามห้า อันเนี้ยคือไม่อยากได้ เออ อันเนี้ยคือไม่อยากได้จริงๆ ดึงหน้าหลัง สามห้า อย่าเอามา แล้วก็ป้องกันทาสี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใน turn ของฉัน ก็ ดูแล้วอ่ะ มันดูเหมือนแบบแสงไม่ดีนะ แต่มันก็ถือว่าดีเหมือนกันนะครับผม ก็แน่นอนเราจะมารวม เออเราจะมารวม เราจะรวมจี้ เออ ซึ่งแน่นอน เดี๋ยวรีวิวที่หลัง ส่วนอีแสงคำเตอร์ victory อ่ะ ผมบอกเลย ไอเราอ่ะยอมซื้ออยู่แล้ว เพราะว่ามันแบบ มันต้องรีวิวอ่ะ เราต้องรีวิวให้ทุกคนดูอ่ะ ว่าแสงเนี้ยมันโอเคไหม เออ มา อันเนี้ยคือผมแรกผมรีเป็น mega และมันได้ double สามสิบ ซึ่งถามว่าโอเคไหม ช่วงเนี้ย double จะแทบไม่ค่อยจำเป็นแล้ว เอานี้พูดจริง double แทบจะไม่จำเป็นแล้ว เพราะว่า เกมมันเป็นเกมไว แล้วคนใช้คุกกี้เยอะกันมาก อ่า มันก็เลยคำนึงว่า เอ้ย double คงไม่ต้องจำเป็นแล้วนะครับผม มารี คือผมขออะไรดีๆอ่ะ ขออะไรดีๆหน่อยก็ได้ เนี่ย ซึ่งโผล่มาแล้ว เมื่อถึง landmark สามสิบห้าเซนดึงระดับสามช่อง ซึ่งถามว่า โอเคไหม ไม่อ่ะ คือแบบมันไม่โอเคอ่ะ โอ้โห อันนี้ถือว่า เจ็บเลยนะ อันนี้คือถือว่าเจ็บแบบมากๆ โอ้โห แต่เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยรีแล้วกัน เออ เดี๋ยวค่อยรี เดี๋ยวค่อยรี เนี่ยคือเวลาแป้งเมกาก็เมกาจริง เกลือชิบหาย เออ บางคนมันได้ เออ ป้องกันคำเตือน victory อันนี้ถือว่าดีนะ ถือว่าผมยินดีด้วยนะครับผม โอเค คือถามว่าทำไมดูดน้ำหนูว่าไอ้ดูดน้ำหลังช่องมันไม่ดี เพราะผมอ่ะจะเอามาเล่นกับเอลีนด้วย และเอลีนอ่ะมันต้องแบบว่าใช้ เอลีนอ่ะใช้อย่างเดียว ป้องกัน ไม่ป้องกันก็ อ่า เขาเรียกว่าไม่ป้องกันก็หาแบบพวกบังพวกป้องกันบังคับย้ายหรือว่าบังคับส่งของล้างแค่นี้แหละ เอลีนก็ถือว่าโหดแล้วนะครับผม โอเค ซึ่งสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ผม เดี๋ยวแสงคำเตือน victory โอ้ น่าจะ ได้รีวิววันพรุ่งนี้ ต้องย้ำว่าน่าจะได้รีวิววันพรุ่งนี้นะครับผม เพราะว่าผมยังไม่ได้ซื้อเนาะ ผมคิดอยู่ว่าน่าจะซื้อเอาไปใส่กับโดรน อ่า น่าจะใส่กับโดรน ซึ่งโดรนที่ผมเล็ง ต่อจากเนี้ย โดรนที่เล็งแบบชัดเจนที่สุดก็คือจะเป็นพวกแบบโดรน dimension ใช่ โดรน dimension โดรนเล็งแน่นอน แล้วมันเป็นออฟล็อกคูณด้วยไง แล้วประเด็นคือผมต้องการเปลี่ยน ความสามารถพิเศษ คือเราต้องการแบบเปลี่ยนฟังก์ชันเนาะ เปลี่ยนจาก อ่า หรือไม่ก็ง่ายๆเป็น อีนี่ก็ได้ คือผมอะต้องการแค่แบบ อีอะไรอะคือผมอะต้องการแค่เปลี่ยนแบบล็อกคูณอะให้เป็นอย่างอื่น เพราะว่าล็อกคูณผมก็มีเยอะพอตัวเหมือนกันด้วยเช่นกันนะครับผม โอเค ซึ่งสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ผม ก็ใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub ไม่ได้ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะผม ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดจริงๆ ก็โปรดขออภัยยิ่งด้วยละกันนะครับ เนี่ยครับผมเนี่ยมันเป็นล็อกสามห้าซึ่งเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเร็วๆนี้นะครับ โอเค ซึ่งคลิปนี้ผมขออนุญาตลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย